สวัสดีค่ะ พบกับพี่นายแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ โอ้โห เมื่อคืนเนาะ จะบอกว่าฝนตกหนักแบบหนักมากๆอะค่ะ แล้วลมก็แรงแรงนะ ต้นมะละกอพี่นาที่ว่าดกๆอะค่ะ หักไปแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยววันนี้พี่นาก็จะพาเดินสำรวจในสวนนะคะ ว่ามีอะไรที่มันหักไปบ้างเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อเนาะ ไม่รู้จะให้ชมอะไรละเดินชมสวนอีกแล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ยฝนมันตกหนักขนาดไหนดูดิ โอ้ยดูนะคะ เนี่ยน้ำเต็มเลยค่ะ น้ำเต็มสระน้อยอีกแล้วนะคะ เยอะมากเลย นี่ <laughs> ดูผักบุ้งพี่นา พยายามจะโผล่พ้นแล้วก็โดนอีกแล้วนะ มีต้นข้าวด้วยนะคะ ข้าวที่ให้นกกินนะ ก็กระเด็นไปขึ้นเป็นรวงเลยนะคะ โอ้ย ไอ้ที่งามก็งาม เดี๋ยวพี่นาจะบอกว่าเมื่อเช้าพี่นาเดินมาตกใจมากเลยนะ เพราะว่า ผึ้งหลวงรังนั้นนะผึ้งหลวงที่เห็นนะคะ นู่นน่ะผึ้งนั่นน่ะที่เห็นนะคะ เขาแตกรังค่ะโอ้ไม่รู้ว่าสงสัย มดแดงหรือว่าอะไรนะไปกวนเขาเนาะโอ้โหแตกกันหึ่งเลย ตกใจมากเลยพี่นาวิ่งเข้าบ้านเลย นึกถึงไอ้เจ้าพวกสัตว์เลี้ยงสงสัย โดนแน่ ออกมาไม่มีแล้วค่ะสงบลงแล้วแสดงว่ามดแดงเข้าไป ไปลักกินน้ำหวานของเขาเนาะ เนี่ยพี่นาจะให้ดูนะอันนี้มุมนี้พี่นาก็จัดสวนนะคะเนี่ย พี่นานำต้นไม้มาปลูกนะเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นตอของมะลุมที่ตัดวันนั้นนะ พี่นาจะบอกว่ามะลุมนะสมมุติว่าเราตัดแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ย แล้วเราก็มาปักลงดินแบบนี้เดี๋ยวมียอดแตกขึ้นมาเลยค่ะ เป็นง่ายง่ายนะสำหรับมะลุมเนาะเนี่ยแยะแฉะไปหมดเลยค่ะ เป็นง่ายมากเลยนี่แดดดีมากเลย แดดออกซะบ้างเหอะ ดินก็จะได้แห้งๆมั้งเนาะ นอนกันเงียบเลย <laughs> สมุนของพี่นานอนกันเงียบ อิ่มแล้วสิ เนี่ยพี่นาก็จะมีไฟแบบนี้นะเนี่ย ติดไว้ในสวนกลางคืนนะคะ โอ้ยกระรอกมากินละมุดอีกแล้ว ละมุดหล่นเนี่ย อิจฉากระรอกจัง ได้กินผลไม้ทุกวันหวานๆทั้งนั้นเลย ไม่รอเลยนะกระรอก เอ็งไม่รอยายเลยเนอะ ต้นไม้หน้าฝนนี่สวยงามจริงๆนะคะ ดูต้นโมกมันต้นนี้เนี่ย โอ้โห สูงไวมากเลย ก็ดีเหมือนกันนะ พอตัดมาลุมออกใช่ไหมคะ แดดก็ลงพื้นบ้างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นจันนะฮะ จันอะไรเนาะจันโอหรือจันอินพี่นาไม่รู้นะ พ่อปลูกไว้เนาะ ลืมถามพ่อเนาะ นู่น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 กระรอก กระรอกดูสิกินมั่วไปหมดกระรอกอะ มากินดอกอะไรนึกเนี่ย ดอกไม้ป่าที่ออกดอกเนาะ ลากกองยาวๆอีกแล้ว ลูกเป็ดของพี่นาไม่ออกลูกสักทีค่ะ ไก่เขาหนีออกจากกรงนะอยู่ไหนเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย ชอบหนีออกจากนอกกรงมาอยู่กับเป็ด <laughs> น่ารัก อันนี้คือม่านบาหลีนะคะ นี่ดูม่านบาหลีของพี่นาสิสวยงามมากเลย สวยนะคะ สวย ชอบค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เสียงเจ้ามารวยก็ขันได้ขันดีเนาะ พาชมสวนนะคะ งามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าเป็นกระชายนะคะ งามมากเลย นี่ตะลิงปิงต้นนี้นะคะเนี่ยต้นข้างหน้าที่บอกว่าหักไปแล้วก็ยังมีลูกนะคะ นี่อันนี้พี่นามาปลูกซ่อมแซมไว้นะ ก็หลายต้นเหมือนกันนะสำหรับตะลิงปิงนะคะ ถ้า มีลูกพร้อมกันก็โอ้โหเยอะมากเลย ต้นนี้เขาก็มีลูกไปหนหนึ่งแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มารวยมารวยมารวย มารวยเสียงดังอย่าเลยมารวย ตกลงเมื่อไหร่จะมีลูกอะ ฟักหรือยังอะลูก อ้าว เอ็งเข้าไปข้างในแล้วเหรอเจ้าโกน ไก่ไข่ของพี่นาขนไม่มีละแก่จัดค่ะ ดัง เหลือตัวเดียวเป็ดไทย แก่ตายหมดแล้วค่ะ ว่าไงสองคนน่ะสองตัวเมื่อไหร่จะฟัก มีลูกสักทีนานเกินไปป่ะ เนี่ยนะคะ ก็เนี่ยค่ะบรรยากาศในไร่ในสวนของพี่นาเนาะ เป็นอะไร เป็นอะไรกันลูก ยังไม่ได้ทำ เดินมาถ่ายคลิปทีไรก็นึกถึง น้อง FC บอกว่าพี่นาต้องทำสระน้ำให้ห่านนะ เพราะห่านผสมกันในน้ำพี่นายังไม่ได้ทำเลยอ่ะ โน่นเพื่อนๆเห็นไหมคะต้นอะไรนะโอ้โหแล้วพี่นาจะไปกินยอดเขาได้ยังไงนะอันนั้นคือต้นอีซึกนะอีซึกที่แบบว่าเขากินยอดนะยอดแกงส้มก็อร่อยนะผัดน้ำมันหอยก็อร่อยก็ดูสูงขนาดนั้นแล้วพี่นาจะไปกินได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดค่ะต้องตัดครึ่งชึบเลยนะให้ขึ้นใหม่เดี๋ยวปล่อยก่อน พี่นาไม่อยากตัดมันสวยดี เยอะเลยเนาะ อันนั้นก็คือต้นมะขามใหญ่ของพี่นาเนาะก็พอจะได้เก็บฝักกินได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ดก สวยงามไหมเอ่ย ให้ดูไม้สวยงามบ้างนะคะนี่ไง อันนี้ก็เพมอะไรนะ เพมินัม ใช่ไหม เพมิมินัมอะไรนั่นแหละเอ้ยภูใบแฉกอะไรเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยที่พี่นาย้ายมาปลูกนะโอ้ยสวยแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพี่นาย้ายมาปักชำในไร่ในสวนนะชำไปทั่วค่ะเขาก็ขึ้นไปทั่วเหมือนกันนะคะ เยอะเลยเดี๋ยวพี่นาจะพาชมนะ พี่นาก็ขยายไปเรื่อยเลยนะคะ นี่ วิธีการปักชำของพี่นาก็ง่ายมากเลยมากเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือ ม่านบาหลีเนาะเนี่ยม่านบาหลีนะพี่นาก็ตัดยอดเข้ามานะคะตัดยอดมาแล้วก็มาปักชำแบบนี้นะคะเนี่ย ง่ายมากเลยค่ะเนี่ยพอปักชำเนาะก็ขึ้นแล้วค่ะขึ้นเป็นยอดขึ้นไปแล้วเดี๋ยวก็เป็นม่านบาหลีนะพี่นาจะบอกว่าพี่นาซื้อม่านบาหลีมาต้นละ150พี่นาซื้อมา2ต้นโอ้โห อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้นะแต่สวยงามมากเลยค่ะ แม่มันปักชำง่ายมากๆเลยโอ้โหไปซื้อเข้ามา คนเรามันก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ ความไม่รู้ ต้องมาก่อนที่จะรู้ เรียกว่าความโง่มาก่อนความฉลาดว่างั้นเถอะ <laughs> ตำลึงนี่ไม่ต้องบอกนะในไร่ในสวนนะคะเยอะมากค่ะตำลึงนะสำหรับตำลึงแต่พี่นาไม่ถูกกับตำลึงเนาะ พี่นากินตำลึงไม่ได้เลยนะกินตำลึงเมื่อไหร่ท้องเสียเมื่อนั้น อันนี้ก็เป็น อะไรมะฮอกกานีนั่นลืมชื่อเฉยเลยนะมะฮอกกานีเห็นไหม สูงเลยพี่นาไปแล้วนี่ ดูมะละกอ มะละกอสาเหตุที่สูงขนาดนี้เพราะอะไรคะเพราะว่าเขาอยู่คู่กับกอไผ่อยู่กับประดู่ไงคะเขาหนีกัน มันก็เลยสูงแบบนั้นนะคะ อ่ะ นี่นะคะนี่ เพมิมินัมชื่ออย่างนี้ละกัน เนี่ยนะนี่เห็นไหมเนี่ยพี่นาก็มาปักตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยพี่นาก็ปักของพี่นาไปทั่วเลยค่ะเนี่ย เดฟพี่นาก็เอามาเสียบตรงนี้นะคะเป็นอีกอ่ะ อันนี้จะบอกว่าพริกเนี่ยขึ้นทั่วไร่เลยนะไม่ต้องปลูกค่ะ งามมากเม็ดพริกนะคะ พริกขี้หนูสวนด้วยนะพริกแบบว่าพริกดีด้วยนะเนี่ย อันนี้เดฟนะคะ นี่ดูมะขามป้อมพี่นามีมะขามป้อม3ต้นนะงามงามค่ะเพื่อนๆเนี่ยดูมะขามป้อมนะคะเนี่ย ดูมะขามป้อม งามเฉพาะหน้าฝนนี่แหละเดี๋ยวหน้าแล้งก็ต้องคอยรดน้ำกันนะคะ พี่นาชอบมากเลยโอ้โหจะบอกว่าเมื่อคืน ตกหนักอะไรเบอร์นั้น แป๊บเดียวนะคะท่วมไปหมดเลยค่ะ ต้องสูบน้ำระบายออกนะคะ โอ้ยมองทุกอย่างมาสวยงามไปหมดเลยนะคะ เนี่ย ป่าเต็มไปหมดเลยค่ะในป่านะถ้าจะหาเห็ดโคนก็ไปแหวกแหวกดูนะก็เจอบ้างนะแต่ไม่มากเนาะ นี่ อ้าวตายไม่เห็นนะเนี่ยเมื่อคืนฝนตกหนัก เกาลัดของพี่นาโค่นเหรอคะเนี่ย โอ้โหเกาลัดโค่นเหรอ เดี๋ยวจิโอ้โหเดี๋ยวต้องเอาไม้มาค้ำแล้วล่ะ ตายตายตาย โอ้ยโค่นซะมา โค่นเหรอลูกเหรอเดี๋ยวเท้าเหยียบไปก่อน โอ้ดินแฟดเลยอะค่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องไปหาไม้มาค้ำค่ะโอ้โหกำลังสวยเลยค่ะเกาลัดของพี่นากำลังแตกยอดนะคะเนี่ย กำลังแตกยอดเลย เดี๋ยวต้องไปเอาไม้มาค้ำค่ะเนี่ยแตกยอดงามมากๆเลย มันเห็นเด่นอยู่นั่นค่ะ ไอ้ พริกขี้หนูสวนนะคะ เม็ดสวยมากเลยโอ้โห กระท้อนกระเริงล่ามากเลยค่ะ เอ้า นี่ไง เห็นแล้วค่ะ ทองอุไรนะล้มนะล้มไปกิ่งนึงนะคะเนี่ย อ้าวงานเข้าแล้วเดี๋ยวพี่นาจะต้องมามัดนะคะเห็นทองอุไรไหมคะ ล้มลงไปแล้วค่ะ หลายเรื่องเหมือนกัน โอ้โหกระถินงามมากเลย ปลาร้าก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ มะละกอก็พร้อมนะคะ น้องเขาสับไว้ให้แล้ว ตำส้มตำปลาร้าดีกว่ามั้ง อ่ะพี่นาจะให้พี่ๆน้องดูเห็ดนะคะ นี่ เห็ดอะไรก็ที่บอกไม่รู้ว่าเห็ดอะไรพี่นาก็เลยตั้งชื่อว่าเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไร ทำไมสวยแบบนี้คะ เห็ดอะไรเอ่ย พี่นาจะให้ดูเนี่ย เนี่ย อวบมากอะค่ะ เนี่ยเห็ดอะไรอะอวบจังไหนดูกกสิ นู่นเนี่ย โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เดินในไร่ในสวนต้องระวังนะฝนแสะๆอย่างเงี้ย ระวังมดแดงค่ะ มดแดงไฟโอ้โหเยอะมากนะคะกัดปวดด้วยนะคะ แต่มดแดงตัวใหญ่แบบนี้ไม่เป็นไร ถ้ามดแดงไฟนะคะตัวเล็กๆอ่ะ กัดปวดจริงๆค่ะ โอ้โห จริงๆอ่ะผู้รู้บอกว่า เขามาเห็นแล้วพี่นาไปให้เขาดูเขาบอกว่ากินได้ กินได้นี่กบ เห็นกบไหมคะ นี่เห็นกบไหมอ่ะ เนี่ย เห็นกบไหมคะเนี่ยกบ เนี่ยกินได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมอ่ะพี่นาก็เห็นกิ้งกือเข้ามากินด้วย กิ้งกือก็เข้ามากิน เดี๋ยวก็เสร็จกิ้งกือเนี่ยดมเขาก็ไม่เหม็นนะคะหอม หอมกลิ่นคล้ายๆเห็ดฟางเห็ดโคนประมาณนั้นนะคะ โอ้ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยวมาดูสิ ไปทั่วแล้วพี่นาเดี๋ยวพี่นาต้องหาไม้มาแล้ว แม้แต่ชะอมนะคะ ชะอมก็โค่นเนาะฮะ ตายแล้วชะอมก็โค่นเอา ชะอมก็โค่นเดี๋ยวเอา ปอมามัดค่ะ ชะอมก็โค่นเนาะ อันนี้ เศรษฐีวินสันของพี่นาที่ย้ายมาเขาแตกแล้วนะคะ แตกยอดแล้วค่ะเป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวชะอม มาตรงนี้เลยค่ะเนี่ยอยู่อย่างนี้เดี๋ยวยายเอาผ้า เอาปอมามัดดีกว่า นี่เศรษฐีวินสันเห็นไหมแตกยอดแล้ว คิดว่าจะไม่รอดใบสวยมากๆเนาะ จ้ะ พี่นาก็พามาชมเนาะไม่ต้องเดินถึงท้ายสวนนะเดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวเพื่อนๆบอกพี่นาพาชมจนแบบว่า รู้หมดและทุกซอกทุกมุมแล้วของบ้านสวนฟาร์ม <laughs> ทนหน่อยนะทนดูหน่อยนะ จ้าและพบกับพี่นาใหม่นะคะพบกับบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ